สวัสดีตอนเช้า ของทริป เที่ยวเหนือขับรถเที่ยวเหนือ ห้า วัน สี่ คืน วันนี้เป็น day เป็นวันที่ห้า เป็น day ห้า วันสุดท้ายแล้วนะครับ เช้านี้ตื่น มาประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง อุณหภูมิ สิบสี่ องศาที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาน ก็เลยเดินเล่นบริเวณรอบๆบ้าน อันนี้คืออุโมงค์ขุนตานน่าจะเป็นอุโมงค์ขุนตานจำลอง ที่ทางอุทยานแห่งชาติ ทำขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเล่นไปในอุโมงค์จำลอง ทำมืดทำอะไรนิดเดียวฮะ เนี่ยอุโมงค์ขุนตานเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาไปอุโมงค์ขุนตานตัวจริงเลยนะ เพราะว่า day ห้านี่เดี๋ยวผม จากอชดอยขุนตานผมต้องรีบตีกลับไปที่บ้านพักที่จังหวัดนนท์ สวัสดีครับ น้องๆก็เดิน trail กันเทสเทรค อุโมงค์ขุนตานจำลอง สองสี่ สองห้าสี่สามหรือว่าอะไรไม่รู้เลขเลขไทยไม่ชัด แล้วก็มี น้องๆที่ ขับ biker มานอนข้างๆกัน ครับโชคดีครับ น้องๆมา อยู่บ้านข้างๆกันน่ะ น้องก็อยู่สองศูนย์หนึ่งผมอยู่สองศูนย์สอง ก็เลยมาเก็บภาพและบรรยากาศ บ้านพักแล้วก็ บริเวณโดยรอบที่เป็นป่าไม้เป็นต้นไม้ใหญ่ๆสิบสี่องศา ที่นี่ มีสถานที่ท่องเที่ยว เยอะนะฮะแล้วก็ มีจุดชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็เป็น จุดที่ สาย camper นักท่องเที่ยวสาย trekking มาเดิน ศึกษาธรรมชาติ โดยภาพรวมก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตร ก็คือยอหนึ่งเขาเรียกเขาเรียกยอหนึ่งถึงยอสี่ นี่บ้านพัก อันนี้คือบ้านที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ ห้าร้อยบาทนอนได้สองคนไม่มีแอร์ มีน้ำอุ่น ไม่มีตู้เย็นนะฮะ เผื่อเพื่อนๆท่านใด มาพักก็สามารถ ดูได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นี่เดินมาใกล้ๆก็หอบ เพราะว่ามันอากาศมันบาง เนี่ยฮะบ้านพัก ในบรรยากาศ สิบสี่ องศา ในอุณหภูมิ สิบสี่ องศา ตอน เจ็ดโมงกว่าๆ เอาละครับ เดี๋ยวไปเก็บของแล้วเตรียมพาเพื่อน ไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ จะตีกลับ กรุงเทพ ซึ่งเป็น เดย์สุดท้ายของทริป ขับรถเที่ยวเหนือ ห้าวันสี่คืนแล้วนะครับ ผมมาคืนกุญแจที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะมี จุดที่ถ่ายรูปเขาเรียกหอถ่ายรูปเพียงก้าวเดียวสองจังหวัดลำพูน ลำพูนกับลำปาง แล้วก็ที่ไม่ลืม การสแตมป์ ของอุทยานแห่งชาติ หนึ่งทับหนึ่งทับหกแปด เนี่ยที่ศูนย์บริการแห่งชาติ เดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์แล้วก็จุดชมวิว ตรงนี้มีร้านค้าสวัสดิการด้วยครับ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ปีใหม่กันเลย อุปกรณ์แคมป์อุปกรณ์ดำรงชีพ อันนี้เต็นท์ลายพรางนี้จะเป็นเต็นท์ของสำนักอุทยาน แล้วก็มีเต็นท์ของ สายแคมเปอร์ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ตอนนี้ประมาณ สิบห้า องศานะฮะ ในจุดชมวิว บริเวณลานกางเต็นท์โดยรอบ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกแปด Happy New Year สองศูนย์สองห้า งดประกอบอาหาร ในลานพักแรม ดูจุดชมวิว จุดชมวิว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม จุดนี้สามารถมองเห็นรถไฟที่ผ่านเข้าออกอุโมงค์รถไฟขุนตาล จุดชมวิวขุนตาล พักที่นี่เหรอฮะ อ๋อครับผมกางเต็นท์เหรอฮะ พี่จอนบ้านพักข้างบน ครับครับสวัสดีปีใหม่ครับน้อง สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ โชคดีครับ ครับ มีห้องน้ำ แล้วก็มีอุโมงค์จำลอง เดี๋ยวไปดู สถานีรถไฟขุนตาลกันครับ
เป็นน้ำไม่เยอะแต่ไม่ได้ไปเที่ยวที่เลย
ตรงนี้มีอะไรเนี่ยอ๋อเป็นอุโมงค์เอ้ยเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรกังหันวิทย์น้ำ เอาละครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปที่สถานีรถไฟขุนตาลที่เป็น อุโมงค์ขุนตาลนะฮะ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ สถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะฮะ เนี่ยนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเดินไปสักสองร้อยเมตรตรงด้านนู้นก็จะเป็นถ้ำขุนตาล เนี่ยบรรยากาศโดยทั่วไป ของ สถานีรถไฟขุนตาล คลาสสิกดีฮะดูแล้วคลาสสิก อากาศกำลังสบายๆเลยฮะหน้าหนาวสิบกว่าองศาสถานีรถไฟขุนตาล นี่ครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่สถานีรถไฟขุนตาลนะครับ สำหรับ ใครจะเดินเทรคก็ต้องเดินตรงนี้ฮะทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เนี่ยมี หุ่นเจ้าหน้าที่ต้อนรับด้วยครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนั่นก็คืออุโมงค์ขุนตาล จะมีรถไฟมาจากหัวลำโพงมาลงที่นี่ตอนเช้าแล้วก็สามารถเดินเทคได้เลยนะฮะ ตัวอุโมงค์ขุนตาล เนี่ยที่เราเห็นอยู่นั่นคืออุโมงค์ขุนตาลเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ อากาศเย็นสบายดีฮะ สิบประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา อุโมงค์ขุนตาล อันนี้มีเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของผู้ก่อผู้ก่อสร้างหรือเปล่า เนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือน ให้เดาว่าท่านอาจจะเสียชีวิตในขณะที่ก่อสร้างหรือเปล่า ก็เลยมีการสร้างเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ In the Memoriam of สยาม น่าจะเป็นพวกวิศวกรที่มา ทำการก่อสร้างอุโมงค์ขุนตาล เนี่ยบรรยากาศของของอุโมงค์ มีร้านค้าร้านกาแฟด้วยแนวแบ่งเขต จังหวัดลำพูนและก็ จังหวัดลำปาง บ่อน้ำลำพูน ตรงนี้ แล้วก็บ่อน้ำลำปาง ก็มีศาลไม่ใช่ร้านค้านะตอนที่ก็เป็นศาล ศาล เจ้าพ่อขุนตาล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ศาลเจ้าพ่อขุนตาลศาลพญาเบิก มีศาลเจ้าพ่อขุนตาลก่อนเข้า ถ้ำขุนตาล ไปครับ ไปดูอุโมงค์ขุนตาน ตาลทันเนลสองสี่หกหนึ่ง ความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ อุโมงค์ขุนตานความยาว กิโล โลสาม สองสี่หกหนึ่ง เนี่ย มืดเลยฮะ ความยาวพัน พันกว่าเมตร นี่นะครับ อุโมงค์ขุนตาน มีน้องๆมาถ่ายรูปกันเต็มเลย ก็พาเพื่อนๆชม อุโมงค์ขุนตานแล้วนะครับที่มีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร แล้วก็สถานีรถไฟขุนตานซึ่งไม่ห่างจากอชขุนตานที่ผมพักเมื่อคืนนี้ มากนะฮะขับรถมาแป๊บเดียวฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นัก trekking เดินท่องเที่ยวมาลงสถานีแล้วก็ไปเดิน trekking นะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อุโมงค์ขุนตานเป็นที่สุดท้ายของ การขับรถเที่ยวเหนือห้าวันสี่คืน แล้วก็วันนี้เป็น เดย์ ห้า วันที่ห้า ยังไงจะได้รวมคลิป ลงเป็นรายวันแล้วก็รวมคลิปเป็นคลิปรวมให้เพื่อนๆชมนะครับ ได้ขึ้นมาบนยอด บนอุโมงค์แล้ว อากาศมันเบาบางออกซิเจนน้อย ตรงนี้ก็จะมี เป็นเหมือน พระพุทธรูป ในชื่ออะไร เจ้าพ่อขุนตาล นะครับก็ ถือโอกาสเพื่อนๆปิดคลิปที่ ศาลเจ้าพ่อขุนตาลเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ